สวัสดีครับ Nano OK นะจ๊ะ มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้นะครับ อ่า จะเป็น อี พี ที่มาบอกเล่า เก้าสิบ เรื่อง TFR โดยเฉพาะเลยนะครับ มาชี้จุดตายของเจ้า TFR เลยนะครับ ในเมื่อ ในเมื่ออย่างนี้ แฟนๆ ช่องผมเนี่ยนะครับ ช่องเนี้ยนะครับ Nano OK Used Car เนี่ยนะครับ จากผลการรีวิวจากที่ว่าคอมเมนต์มาให้ผมหาส่วนใหญ่จะเป็น TFR นะครับ แล้วชอบ TFR กันเอาโอเคในเมื่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชอบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อก็ต้องดูรถให้เป็น ถูกไหม ต้องดูรถให้เป็น ถามว่าจะดูรถไงเป็น หนึ่ง TFR มันจะมีจุดตายมันอยู่ไม่อยู่ไม่กี่จุด ถ้าดูเป็นแล้วนะ ก็คุณก็อาจจะได้รถที่มันแบบว่าค่อนข้างดีหน่อย แล้วก็ไม่โดนหนัก แล้วก็ อ่า ประวัติค่อนข้างดี เอาอย่างนี้ดีกว่า คุยประมาณนั้น ก็ มันจะมีอยู่ คือเอาประสบการณ์ผมคุยนะ คนอื่นดูไงผมไม่รู้นะ อันนี้ผิดถูกว่าที่ผมนะ คือเอาประสบการณ์ผมคุยนะ ผมไม่ชอบอ้างอิงจากคนอื่นเขา แต่วิชาพวกนี้ ได้มาจากคนอื่นเขา ได้มาจากประสบการณ์ผม เพราะฉะนั้นมันมันคือผมต้องไปซื้อแล้วโดน ซื้อแล้วโดนนะครับ ก็คือมันถึงจะเจอนะครับ แล้วก็ ลูกพี่สอนมามั่ง คนนู้นสอนมามั่ง หลายๆคนบอกมามั่งปุ๊บ มันก็จะรวมเป็นวิชานะครับ จริงๆแล้วถามว่า ผมเอามาตรงนี้แล้วมันผมผมผมไม่รู้นะ ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในเมื่อ แฟนคลับช่องเนี้ย เอฟ ซี ช่องเนี้ยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่องเนี้ยชอบ TFR เพราะฉะนั้นต้องมีวิชาป้องกันตัวนะครับ เพราะบางทีอ่ะรถที่รีวิวไปผมก็ไม่ได้เห็นตัวจริง เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อถ้าเผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนที่ไปดู นะครับ ไปดูคันจริงจะได้แบบเออบางคนก็รู้แล้วบางคนก็ไม่รู้ อันนี้ก็แบ่งปันกันไปนะไม่ว่ากันนะก็คือว่าไม่ได้สอนผมไม่ได้สอนผมแบ่งปันอ่ะเอาจุดแรกเลย จุดแรกคือคันหน้านะครับผมถ้าผมไปดูรถนะครับ TFR ผมจะเดินรูปเลยก็คือ ผมขอดูคันหน้าก่อนนะครับ ก็คือเปิดเครื่องดูคันหน้าก่อนนะครับคันหน้าสำคัญยังไง คือคันหน้าเนี่ยมันจะมีแผ่นเพจอยู่นะครับ แล้วก็มีรอยอาร์คอยู่นะครับ คือ TFR เนี่ยมันเป็นรถที่ ยอดนิยมจริงนะครับ ทุกอย่างอึดจริงเครื่องเครื่องช่วงล่างอึดจริง ผมไม่เถียง แต่จุดอ่อนมันเยอะ หมายความว่ารายละเอียดมันเยอะถ้าคนดูไม่เป็น คุณก็จะได้ของที่มันแบบค่อนข้างจะช้ำมานะครับ แล้วรถมันเป็นรถที่นิยมคุยอย่างนี้ก่อน พอมันยอดนิยมเนี่ยก็จะมีการใช้งานค่อนข้างเยอะ รถจะอยู่ครอบครองกันหลายมือนะครับ เพราะฉะนั้นจะหลุดมาถึงคุณแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยสภาพรถก็ไม่รู้เป็นยังไง แต่เวลาที่ผมไปซื้อนะครับ ผมก็จะดูอยู่ประมาณ สามสี่ จุดหลักๆเลยนะครับ เปิดคันหน้าดูก่อนนะครับ แผ่นเพจสำคัญมากนะครับ เพจมีเพจเพจจริงเพจปลอมนะครับ เพราะฉะนั้น ทำไมเขาถึงเรียกว่าเพจเนี่ยยังเป็นหมุดดำอยู่นะครับ เพราะว่าเขาใช้หมุดดำยิงมาแล้วไอ้หมุดดำของเขาเนี่ย มันจะเป็นพูดได้ง่ายเหมือนตัวรีเบสบ้านเราอ่ะ อ่า ถ้าทุกคนนึกภาพออกไหมหัวรีเบสบ้านเรา แต่มันจะกว้างกว่ากลมกว่านะ มันไม่เหมือนหัวรีเบสทั่วไป เออ ถ้าหัวรีเบสที่ยิงขึ้นมาเองมันจะดูออกนะครับ หัวมันจะเหมือนพริกไทยกลมๆนูนๆ มันจะไม่เหมือนกับของของแท้เขา ของแท้เขาจะ เรียบๆบานๆนะครับ แล้วก็เป็นสีดำ แล้วสีดำของเขาเนี่ยลอกค่อนข้างยากนะครับ ก็คือถ้ามันแท้เนี่ย โอ้โห ขนาดรถมัน ยี่สิบสามสิบ ปี มันยังติดมาถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วความคมชัดของตัวเลขสำคัญ เลขเนี่ย ผมคุยอย่างนี้ ถ้าเห็นแผ่นเพจแล้ว โอเค เจอแผ่นเพจ เพจไม่ยับไม่ย่นเลยนะครับ แสดงว่ารถคันน้องคันหน้าในค่อนข้างเดิม เม็ดอาร์คที่วิ่งเนี่ยค่อนข้างตรงคมชัด อันรถคันนั้นบอกได้ว่า เออ ไม่โดนหน้ามาแรงนะ ปึ๊บ เราก็มาดูที่แผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจถามว่าแผ่นเพจจะดูยังไง แผ่นเพจก็ดูเหมือนเลขเครื่องนี่แหละ เหมือนเลขเครื่อง เลขตัวถังนี่แหละ เลขมันจะต้องตรงกันและเท่ากัน อ่า ผมสอนอย่างนี้เดี๋ยวจะพูดอย่างนี้ แบ่งปัน ผมแบ่งปันอย่างนี้ก็คือ เลขมันจะต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยตรงนะครับ ตรงตัวหนังสือเท่ากัน ไม่มีคดไม่มีเอียง นะครับ ไอ้ที่ทุกวันที่คนตีขึ้นมาเนี่ย ยังไงก็ไม่เหมือน คุยอย่างนี้ ยังไงก็ไม่เหมือน นะครับ ถามว่าไม่เหมือนไง มัน มันใช้ค้อนตี แล้วตัว ตัวหนังสือเป็นค้อนตี เพราะฉะนั้นความหนักเบามันไม่เท่ากัน และตัวหนังสือบางทีก็โยเยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนดูเป็นสังเกตดีๆหน่อยนะครับ robot ทำกับคนทำมันไม่เหมือนกัน robot ทำเนี่ยแถวแรกยันแถวที่สี่เลยเหมือนกันหมดนะครับ จะเลขคือลักษณะตัวเลขมันจะเหมือนกัน มันจะเป็นระเบียบเรียบร้อย อ่ะ อันนี้คร่าวๆ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ ก็หนึ่งคานหน้านะครับ เม็ดอาร์คต้องคมชัดนะครับ อ่า ถ้ามันมีการที่ว่ามันไม่ชัดมันมนๆไปแล้วแสดงว่ารถมีแตะหน้ามาแล้ว ก็คือมีการไล่ไล่คานมาแล้วนะครับ แล้วก็แผ่นเพจก็ต้องเป็นแผ่นเพจเดิม ถึงว่ามาถึงตอนนี้บางคันล้างมากนะครับ หมุดดำมันอาจจะกลายเป็นหมุดขาวไปแล้ว แต่ตัวหนังสือต้องคมชัดนะครับ แล้วก็อ่าอยู่ในสภาพที่เรียบร้อย ไม่ยับไม่ย่น แผ่นเพจจะต้องไม่ยับไม่ย่นนะ ถ้ายับนิดนึงแสดงว่ารถคันนี้มีแตะหน้ามาแล้ว อ่าให้ให้คิดไว้อย่างนี้ก่อน แต่ไม่เป็นไรยังไม่ถึงข้อเสียของมันนะครับ ยังไม่ถึงข้อเสียของมัน แต่ว่ามันเป็นมันเป็นจุดหนึ่งก่อนนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมเน้นย้ำเลยเวลาผมไปดูรถแล้วผมจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตัว C ตรงคอจิ้งหรีด นะครับสองข้างตรงแก้มสองข้างตรงคอจิ้งหรีด ถ้าทุกคนรู้จักคอจิ้งหรีดก็คือ หลังเครื่องมันก็จะเป็นขึ้นมานะ เอาที่ไว้จับกับฝากระโปรงอ่ะ อ่านึกออกนะนึกออกนะ อ่าปึ๊บ ตรงเนี้ยมันจะมี มีแผ่นเหล็กที่มายึดที่มายึดกับแก้มนะครับ ที่มันมายึดกับแก้มอยู่ มันรูปเหมือนตัว C นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ เขาเรียกตัว C ตัว C นั้นน่ะ จะต้องคมชัด ไม่มีการโป๊ไม่มีหนาไม่มีอะไรมันเหมือนเหล็กแปะเหล็กเลยนะครับ แล้วมันจะมีรอยอาร์คของมันอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนั้นต้องคมชัด ถ้ามันเป็นหนาหนาหรือเป็นการโป๊มาแล้ว หรือว่ามีการยับย่นแสดงว่าข้างโดนมาหนัก แก้มโดนมาหนัก เพราะว่าเวลาแกะแก้มมันต้องแกะตรงนั้นด้วยนะครับ เออคือมันเป็นซับในเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมคุยอย่างนี้มันเป็นซับใน เวลาแกะแก้มมันอาจจะไม่ต้องแกะ แต่ว่าถ้าโดนมาแรงๆอ่ะ ถ้ากระแทกถึงตัว ซี ผมก็เจอ ก็คือมัน เราเขาเปลี่ยนแก้มมาบางทีเราไม่ระมัดระวังนะครับ บางทีคนที่เขาเล่นอ่ะ เขาจะดูตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมีขึ้นรูปให้ดูแล้วกันว่าตัว ซี ที่ผมพูดถึงเนี่ย มันหมายความว่าตรงไหนแล้วต้องสองฝั่งเลยนะ เหมือนกันอย่างที่ผมบอกก็คือ robot ทำมันจะเนียน นะจะไม่มีเหมือนการโป๊ไม่มีแล้วตรงนั้นไม่มียิงกาวเลยเลย เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเหล็กแปะเหล็กเห็นชัดๆ ถ้ามีอะไรสองฝั่งนี้ไม่เหมือนกันสักอย่างแสดงว่ารถข้างแก้มมีการโดนหนักมาแล้วนะปึ๊บ พอผมดูตรงนี้เสร็จ ปึ๊บผมก็จะมาดูตรงตรงโครงหลังคานะครับ ตรงโครงหลังคาตรงประตูนะครับ มันจะมี ถ้าคนคนเป็นตรงร่องน้ำอ่ะร่องน้ำบนหลังคานะครับ เปิดประตูออกมานะ เปิดประตูออกมาแล้วร่องน้ำบนหลังคามันจะมีขีดสองขีด นะครับ ขีดสองขีดก็คือเป็นขีดรอยต่อของเขาระหว่างหลังคานะครับ ตรงนั้นน่ะสำคัญนะสำคัญเพราะว่า ถ้ารถสวยๆเนี่ยรอยขีดมันจะคมชัดและตรงจะไม่บวมไม่ปูดไม่โยไม่เยะถ้าโป๊มาเนี่ยมันจะบวมๆนะครับ แล้วมันจะไม่ตรงนะครับ ถ้าคนมองหลายๆครั้งนั้นนะเจอบ่อยๆจะรู้เห็นป๊าดเดียวจะรู้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำมาแน่ ก็คือว่าเนี่ยมันจะมันจะบอกเราได้ไงรอยพวกนี้มันจะบอกเราได้นะครับ อันนี้คือคือง่ายๆเลยนะครับ ก็คือสามจุดเนี้ยคือเป็นจุดตายของมันเลยนะครับ ของมังกรนะครับ อย่างอื่นเนี่ยยังไม่น่าห่วงนะครับ อย่างอื่นยังไม่น่าห่วง เพราะว่าถ้าผ่านสามตัวนี้ไปปุ๊บเนี่ย อย่างน้อยหน้าไม่โดนหนักนะครับ หน้าไม่โดนหนักนะครับ ข้างไม่โดนหนัก นะรถไม่คว่ำ นะครับ แล้วก็เสาเนี่ย ถ้าไอ้ขีดสองขีดข้างบนเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดู ถ้าขีดสองขีดข้างบนเนี่ย ลองมันมีปัญหาแล้วเนี่ย แสดงว่าเสามันก็มีปัญหาทั้งเสาอยู่แล้ว แสดงว่ารถคันนี้ไม่คว่ำก็โดนมาแม่งแบบ ก็เข้าทั้งแถบอ่ะ เออ ถ้ามันบวมๆหรือว่ามันมีรอยมันไม่สวยอ่ะ โดนทั้งแถบ แสดงว่าหนักนะครับ แสดงว่ารถคันนี้มันโดนหนักนะในแล้วแต่จริงๆแล้ว ประตูอ่ะ ผมก็จะให้ดูนะ จะให้ดูตะเข็บประตูนะครับ ที่เขาหยอดกาวมานะครับ เพียงแต่ว่าประตูเนี่ย ผมให้ความสำคัญน้อยเพราะว่าเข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 าเปลี่ยนใหม่ได้ พูดอย่างนี้ดีกว่า เขาไปเอาของอีกคันมาเปลี่ยนได้ไง มันก็เลยกลายเป็นว่า บางทีมัน มันก็เลยเป็นแต่ดูไว้ก็ดีนะอ้าวอย่างนี้ดูไว้ก็ดี เพราะว่าถ้ามันเป็นกาวเดิม มันเป็นของเดิมมันแสดงว่าข้างก็ไม่โดนหนักมาแล้วกันนะว่างั้นนะครับ ว่างั้น นะครับ คราวนี้ถามว่าแล้วท่อนหลังไปเลย ไม่ค่อยน่ากลัว เพราะรถเนี่ยข้างหลังยังไม่เหมือนข้างหน้ากับกลางรถนะครับกับกับท่อนหลังคานะครับ ถ้ารถมันพลิกคว่ำมาเนี่ยยังไงหลังคามันรับอยู่แล้ว ข้างหลังมันไม่ค่อยมีปัญหาพวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาทรงเขาซีก็ดูกันไปตาม ที่ว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดู <coughs> นะครับ เอาไม่ผุ นะเอาแบบไม่ผูกก็รู้กันอยู่ก็ผมจะชี้จุดหลักๆให้ตรงนี้ก่อนนะครับที่ผมที่ผมเอาจากที่ประสบการณ์ผมนะผมก็ไม่รู้นะว่ามันมันคนอื่นเขามองยังไงผมมองแบบเนี้ยเวลาผมไปดูผมจะดูตรงนี้ก่อนเลย คนงงอ่ะเวลาผมไปดู TFR ผมเปิดเครื่องดูก่อน ว่า คือดูคันหน้าก่อนถ้าคันหน้าไม่ผ่านนี่ ก็ไม่ค่อยสนใจแล้วรถคันนั้นผมจะรู้สึกว่า ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยน่าสนใจแต่ถ้าคันหน้าสวยๆเพจสวยๆปุ๊บผมจะเริ่มเดินดูต่อนะครับจะเดินดูตัว C ต่อเพราะตัว C มันก็อยู่ในเครื่องนะครับพอดูตัว C เสร็จผมถึงจะเข้าไปดูตาม โครงหลังคาอะไรพวกเนี้ยนะตาม ตามรางน้ำข้างบนหลังคาที่ผมบอกนะครับมันจะเป็นเส้นสองเส้นเห็นชัดนะครับก็คือเป็นรอยต่อระหว่างโครงหลังคาข้างบนนะครับอันนี้สำคัญก็แค่นี้ประมาณนี้นะครับมันจริงๆ คืออย่างผมดูบ่อยไงมันเห็นบ่อยแล้วบางที ถามว่าพลาดไหมเมื่อก่อนมันเคยพลาดเมื่อก่อนบ่อยเมื่อก่อนยุคแรกๆบ่อยเพราะว่าเราไม่รู้เราก็ซื้อไปแบบ ราคาถูกซื้ออะไรอย่างเงี้ยพอซื้อซื้อซื้อมาปุ๊บมันไม่ใช่เว้ย ยิ่งคนมาติเราจะยิ่งได้ความรู้เพราะพ่อค้าเนี่ยมันจะมาติ อย่างนี้ไม่ได้นะพี่อย่างนี้ไม่เอา ถามไม่เอาเพราะอะไรพี่ผมจะถามว่าอย่างนี้เลยอ๋อเพราะว่ามันอย่างนี้อย่างนี้ทีหลังเราจำเลยเราจะรู้เลยเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ผมมาบอกต่อเนี่ยมันมีราคาค่างวดหมดนะมันแต่ว่าอย่างผมถือว่าผมผมไปเสียรู้เขาไหมเปล่าผมผมไม่ได้คิดเลยว่าผมจะกำไรขาดทุนตรงนี้ไม่ใช่ นะครับผมถือว่าผมได้วิชามาต่อให้รถคันนั้นน่ะผมขายขาดทุนไปผมก็ยังถือว่าผมกำไรเพราะว่าถ้าถ้าผมไม่ซื้อผมจะไม่รู้ นะเพราะว่าผมบอกอย่างนี้ คนที่ไม่ซื้อจะไม่รู้นะครับแล้ว รถอะถ้าคุณซื้อคันเดียวคุณก็จะรู้แค่คันเดียวอย่างผมมาซื้อมาเยอะมันก็ซื้อเรื่อยๆเรื่อยๆบางทีแผลตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้นิดหน่อยพอเป็นไอ้คันนี้เป็นคืออย่างที่ผมบอกรถแต่ละคันแม่งไม่เหมือนกันซื้อสิบคันมันก็จะไม่เหมือนกันสิบคันเพราะบางบางคันก็มีตำหนิตรงนี้บางคันก็มีตำหนิตรงนี้นะครับแต่ ทุกอย่างผมบอกอย่างนี้นะอนุโลมได้นะครับด้วยอายุของรถนะอ่ะสรุปท้ายคลิปนะครับก็ผมบอกว่า มันอนุโลมได้นะครับเพราะว่าบางทีอย่างคานหน้าเอาอย่างนี้คานหน้าถ้ามีไลท์เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติรถวิ่งไปข้างหน้านะครับคุยกันแบบนี้ชัดเจนไหมคุยแบบนี้ผมไม่ได้พูดเข้าข้างอะไรใครไม่ได้บอกไอ้เหี้ยมึงมึงขายรถนี่มึงก็พูดได้เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยมึงซื้อรถที่มันคานหน้าโดนมามึงก็ว่ามันดีไม่ใช่ รถมันวิ่งไปข้างหน้าโอกาสที่มันจะมีอุบัติเหตุอ่ะมันเป็นเรื่องถูกต้องแล้วคือมันต้องชนข้างหน้าแหละแต่เพียงแต่ว่าบางครั้งอ่ะหนักเบาเราต้องรู้นะครับ รถสมมติถ้าคันหน้ามันแตะมานะครับผมซื้อมาคันไหนถ้าคนเคยย้อนคลิปแบบผมไปดูรู้เลยไอ้คันแดงล่าสุดที่ผมซื้อตอนปีที่แล้วนะ นะไปปลายปีผมบอกเลยคันหน้ามันมีไลท์มาหน่อย ผมพูดอย่างนี้เลยผมจะพูดเลยเพราะว่าผมรู้ว่ามันไม่ลึก พอมันไม่ลึกปุ๊บเนี่ยลักษณะว่าไม่ถึงเครื่องเอาอย่างนี้ดีกว่าการที่ว่าคานหน้ามันจะโยมาหาหาเครื่องได้ต้องแบบต้องแรงพอสมควรเลยนะ เออเพราะรถรุ่นเก่าเนี่ยแม่งเหล็กทั้งดุ้นเลยนะเหล็กทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าอนุโลมได้นะครับพอจะอนุโลมได้เพียงแต่ว่า เราอย่าไปยึดติดมันเยอะเพราะมาชั่วโมงเนี้ยมันมันรถมันอายุมันเยอะมันมีอายุเพราะฉะนั้นมันถ้ามันนิดๆหน่อยๆแล้วมันยังสวยอยู่ตรงอื่นยังได้อยู่ เราก็ <coughs> ไอ้นี่บวกลบคูณหารกันเอานะครับบางทีจะไปเอาเป๊ะหมดทุกอย่างมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้แต่ ตรงไหนที่ยอมไม่ได้เลยคือโครงหลังคานะครับที่ผมบอกร่องน้ำตรงนั้นนะถ้ารถมันพลิกมารถมันคว่ำมาไม่ได้เลย นะครับซื้อรถเครื่องหลวมซะดีกว่างั้นอ่ะเออมันยังดีกว่านะครับแต่ถ้าว่ารถโดนหน้ามันนิดหน่อย คือมีการไลฟ์มาหน่อยรับได้นะครับแผ่นเพจมีแต่อย่าถึงขนาดเพจยับนะ เออถึงขนาดเพจฉีกขาดอย่างเงี้ยก็ไม่เอาเพราะว่าถือว่ามันมันมันทุเรศทุรังไปนะครับแล้วก็จะแผ่นเพจกระเด็นคำว่าแผ่นเพจกระเด็นของผมเนี่ยหลายๆครั้งผมจะพูดเข้าไปในในในรถเก็บมาฝากนะ ถ้าเพจกระเด็นก็คือหมายถึงว่ามันชนแรงนะครับเพจเนี่ยหลุดเลยต้องทิ้งเลยเพจกันนะมันฉีกยับยุ่นย่นเอามาใส่ต่อไม่ได้ใส่คนก็รู้อะไรอย่างเงี้ยคือแสดงว่ารถคันนั้นโดนมาค่อนข้างหนัก นะอ่ะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับเพื่อนๆก็จะเบื่อจุดตายมันจะมีอยู่ตรงนี้ สามสี่ จุดไม่ TFR ผมดูแค่นี้นะครับแล้วก็นอกนั้นผมจะมาดูที่เครื่องแล้วคราวนี้เครื่องอ่อนไหมเครื่องมีไอไหมเลยว่าไปตามราคาแล้วเพราะว่า TFR ต่อให้เครื่องเขามีไออ่ะถ้ากำลังเขายังดีอยู่นะครับ มัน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 ใช้ได้อีกนานอยู่แล้วแล้วก็ว่ากันตามราคาไปเครื่องหลวมก็ว่ากันตามราคาคราวนี้มันอยู่ที่ความพอใจแล้วถ้าผ่านสามจุดสี่จุดที่ผมบอกเนี่ยนะครับรวมประตูด้วยเป็นสี่จุดเนี่ย สันประตูถ้ากาวเดิมด้วยก็ถือว่าเป็นข้อดีไปข้างหลังไม่เท่าไหร่ นะเพราะฝาตรงฝาท้ายพวกนั้นมันเปลี่ยนได้หมดนะครับแล้วบางทีโดนมามั่งอะไรมั่งผมถือว่า อ่าข้างหลังผมยังเฉยๆนะยังเฉยๆแล้วก็ส่งคัสซีก็ดูกันให้ดีนะครับไปดูกันให้ดีเพราะว่า อ่ารถเดี๋ยวนี้ก็อย่างที่ผมบอกขายดีๆแล้วก็ย้อมกันมาขายมันก็มีนะเพราะฉะนั้น มันด้วยสภาพด้วยอายุของมันเราต้องยอมรับว่าคนเขาก็ต้องทำเพื่อจะให้สวยเอามาขายนะครับแล้วรถมันยังมีราคาอยู่นะครับก็ หวังว่าเพื่อนๆคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ชอบ TFR ชอบมังกรนะครับเพราะว่า ผมว่าถ้าถ้าว่าไม่รู้นะผมคิดว่าถ้าไอ้สามสี่จุดที่ผมบอกพี่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปเนี่ยถ้าตรงนี้มันผ่านปุ๊บเนี่ยอย่างอื่นไม่น่าห่วงแล้วอย่างเครื่องอย่างที่ผมบอกก็ดูกันเองก็คือเอาหน้างานแต่ถ้าโครงรถเนี่ยต้องได้ โครงต้องมาก่อนอย่างที่ผมเคยบอกไว้ใน ในทุกทุกคลิปที่ผมบอกเลยว่ารถอะโครงมาก่อนเครื่องมาทีหลัง นะครับเพราะเครื่องเนี่ยต่อให้มันหลวมเราก็เปลี่ยนได้ถูกไหมอ่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวแล้วคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับก็มาคุยกันเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งผมอยากให้มีมีคลิปนั่งคุยกันแบบนี้สักหนึ่งคลิปนะครับก็ไม่ได้มาสอนมาแบ่งปันความรู้นะแล้วบางแล้วผมคิดว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบางคนอ่ะรู้แล้วรู้มากกว่าผมด้วยนะครับเพียงแต่ว่าผมเออมาเผื่อบางคนที่เขายังไม่รู้แล้วเขายังเล่นหาอยู่ยังการต้องการหาอยู่จะได้แบบว่า อ่ะโอเคมีแนวทางเอาอย่างนี้ดีกว่ามีแนวทางนะครับไม่ได้แบบเดินไปดูสีสวยอย่างเดียว แล้วจบแล้วพอมาถึงปุ๊บพอมาถึงช่างสีบอกโอ้โหไม่ดีไม่นู่นไม่นี่ ก็เสียใจนะครับมันก็กลายเป็นความผิดหวังไปนะครับก็ ช่องนี้นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆตามกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็ ห้าพัน นิดๆแล้วนะครับ ถือว่าเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ผมก็บอกว่าผมรักครอบครัวนี้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการดูนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการที่เข้ามาชมโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ ผมตอบได้ในคอมเมนต์ผมก็จะตอบไปนะครับ แล้วถ้าผม รู้สึกว่าอย่างที่ผมบอกว่าผมโง่ ผมไม่ได้ฉลาดบางทีผมพิมพ์อะไรเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ บางครั้งถ้าเป็นเม้นท์ที่มันรู้สึกว่าซับซ้อนผมจะจะขึ้นมาทำคลิปให้เลยนะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับ ก็ผมก็ไม่มีอะไรนะ พยายามทำ ผมไม่รู้นะ ผมว่าช่องเนี้ยนะครับ มันเหนียวแน่นนะ เออ มันเหมือนพี่น้องกันอะเออ มันมีมิตรภาพอยู่ เพราะฉะนั้นผมบอกว่าก็นะ อย่าเพิ่งทิ้งกัน ตามๆกันไป แล้วผมก็ยังไม่ทิ้งนะ ชั่วโมงนี้บอกตรง รถผมเองยังหาซื้อไม่ได้นะ ทุกวันเนี้ยผมก็พยายามอยู่นะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหอยู่ไม่ร้อนใจไม่ใช่ มันสี่ห้าเดือนแล้วนะ ผมก็ไม่ได้รถเข้ามา เพียงแต่ว่า ก็พยายามอยู่ เพราะฉะนั้น ก็ถ้ามีรถเราเองเราก็มาดูรถของเราเอง แต่ถ้าตอนนี้ยังไม่มีรถเข้าก็ดูแล้วเก็บมาฝากกันไปก่อนนะครับ ผมก็พยายามสรรหามาให้มัน ให้ได้ดูให้ได้แบบแก้เหงากันสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่องนี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีจ้า